โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้นะ ผักโหมผักโหมพี่น้อง เก็บผักโหมปลาคักผักโหม ปลามันกำลังสีออกเป็นดอกนี่ ไปลวก อ่อนซ่อนบ่พี่น้อง ของฟรีมีในโลก <laughs> มันเกิดอยู่ป่า เขาสาลีเนาะ ป่าข้าวสาลี คนพี่น้องมาเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้องจ๋า เสียไปฝากมู ขี่รถเอาไปฝากมู ขนาขนากระเต็มอยู่พี่น้องนะขนางามงามเห็นปะ ขนามันเกิดเอง ปื๊ด เอาไปได้เบิดบ่เนาะถุงเอามาหน่อยๆหนึ่ง ถ้าว่าเจ้าของกินผู้เดียวกับบ่นั่นดอกแต่ว่า เอาเอาไปฝากมูน้ำสันเด้พี่น้อง ปุ่น ฟังเสียงเด็ดพี่น้อง ฟังเสียงเด็ดผักหุ่ม ฟังเสียงเด็ด เสียงเด็ดผักหุ่มนะคะ มันแมนเบิดเลยพี่น้อง อ่อนๆอัวรัว เด็ดเปาะเปาะ พี่น้องเด็ด บ่ต้องเอาไปปลูกบ้านหรอกเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่ามาเก็บจังซี่ก็สนุกกินแหละ เพราะว่าฝนตกปีนี้มันก็เลยขึ้นพี่น้องว่ามันทุกปีเด้ปีนี้มันบ่แรงปีนี้ฝนตกดีมันก็เลยงามทุกปีบ่มีจังซี่มันแห้งเบิด ก็บ่แม่นว่าสิได้กินทุกปีเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็อันนี้มันเกิดก่อนเพราะว่าเขาบ่ทันได้ไถ ถ้าปีใดแล้งเขาสิไถแล้วมันก็สิบ่เกิด และคะน้าก็มีอยู่สิไปมาเก็บอีกอยู่มื้ออื่นมื้ออื่นสิแวะถ้าเขาบ่ไถก็สิมาเก็บเก็บแวะเก็บคะน้า คะน้ามุมนั้นงาม เดี๋ยวต้องเลือกเอานี่เอาแต่ยอดมัน เอาแต่ยอดมันพี่น้อง นี่พี่น้องจ้า ปะย่างไปเบิ่งคะน้าจะเข้า มาหันคอยเก็บแล้ววันนี้กะ พุ่นพี่น้อง พุ่นคะน้า สิเป็นเดินจังสี่เลยเด้เดินทุ่งนานี่มันเกิดเองเพราะว่าเขาปลูกแต่เก่าเขาสิปลูกเขาอ่ะเขาสาลีนี่เกิดเองนายมันโลน เพราะว่ารุ่นก่อน อ่อนซ้อนเนาะ เอาบ่เอาเนาะอ่อนๆพอดีเลย ถอนเอาจังสี่ก็ได้นี่ เกี่ยวไปฝาก หมู่เพิ่น มองหัน เกี่ยวไปฝากพี่น้อง อ่อนๆอัวลัวพอดีเลยนี่ ไปพี่น้องเดี๋ยวก็มาเอาไม้เนาะ จำนี่แหละขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ